สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรานะคะมาเรียนกันเรื่องผลคูณคาร์ทีเซียนนะคะ ผลคูณคาร์ทีเซียนเนี่ยคืออะไรเนาะมาดูบทนิยามนะคะ บทนิยามของผลคูณคาร์ทีเซียนบอกว่า ผลคูณคาร์ทีเซียนของเซต A และเซต B คือเซตของคู่อันดับ AB นะคะ ทั้งหมดโดยที่ A นะคะนี่นะคะโดยที่ A เนี่ยเป็นสมาชิกของเซต A นะคะแล้วก็ B เนี่ยเป็นสมาชิกของเซต B เขียนแทนด้วย A คูณ B นะคะ ดังนั้นสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ของผลคูณคาร์ทีเซียนจะเขียนได้ว่า A คูณ B เนี่ยเท่ากับเซตของคู่อันดับนะคะ AB โดยที่ A เนี่ยนะคะเป็นสมาชิกของเซต A และ B เนี่ยเป็นสมาชิกของเซต B นะคะนักเรียนเรียนเรื่องเซตมาแล้วเนาะเซตจะถูกเขียนอยู่ในวงเล็บปีกกาเห็นไหมคะ นี่อันนี้คือวงเล็บปีกกานะลูกนะ นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยคือสัญลักษณ์ เป็นสมาชิก เป็นสมาชิกนะคะ ส่วน ตัวนี้เนี่ยนะคะ ส่วนตัวนี้เนาะตัวที่ขีดตรงๆเนี่ย มันคือสัญลักษณ์ โดยที่นะคะอันนี้คือโดยที่ นะคะ เมื่อเราเห็นบทนิยามไปแล้วเนาะ เรา บทนิยามผ่านไปแล้วเนี่ย บทนิยามแล้วมาดูตัวอย่างนะคะ มาดูตัวอย่างผลคูณคาร์ทีเซียนตัวอย่างที่1กำหนดให้ A เนี่ยนะคะ คือเซตของ0 1 B นะคะคือเซตของ2 4 7นะคะจงหา A คูณ B และ B คูณ A A คูณ B ก็คือผลคูณคาร์ทีเซียนนะคะ ของเซต A และเซต B เนาะ B คูณ A ก็คือผลคูณคาร์ทีเซียนของเซต B กับเซต A นั่นเอง อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูก่อน ง่ายๆนะคะผลคูณคาร์ทีเซียนก็แค่A คูณ B เนาะA นะคะเดี๋ยวครูขอเอาใหม่ เข้มกว่านี้หน่อย วิธีทำก่อนวิธีทำเนาะ หา A คูณ B A คูณ B เมื่อกี้เขาบอกว่า A คูณ B นะคะ คือเซตของคู่อันดับ AB โดยที่ A ตัวหน้านี้นะคะ เป็นสมาชิกของ A เซต A แล้วก็ไอตัวหลังเนี่ย สมาชิกตัวหลังเนี่ย เป็นสมาชิกของเซต B นั่นเอง งั้น A คูณ B ตัวนี้ก็ต้องเท่ากับ เอาตัวแรกไปจับนี่ เอาสมาชิกตัวแรกในเซต A ไปจับกับสมาชิกตัวแรกในเซต B จับให้ครบกันก่อนนะคะ เขียนอยู่ในรูปของเซตเนาะ ก็จะได้ 0 กับ 2 นะคะ 0 กับ 4 แล้วก็ 0 กับอะไรคะ 7 นะคะ ยังไม่หมดแค่นี้นะ อะไรอีกคะ 0 จับครบทุกตัวแล้วเสร็จแล้วเอา 1 ไปจับต่อ ก็จะได้ 1 2 นะคะ แล้วก็อะไรคะ 1 4 แล้วก็ 1 7 นี่ เสร็จแล้วปีกกาปิด เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยว สีนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เอาสีดำแล้วกันเนาะ ต่อไป B คูณ A ค่ะ B คูณ A เนาะ B คูณ A ก็เอาสมาชิกตัวหน้า เอาสมาชิกของ B ไปจับกับ A ก็จะได้ อันแรกก็จะได้2คูณ 2 กับ 0 2 0 นะคะ 2 1 2 1 ต่อไป ครบแล้วก็ตัวที่ 2 4 0 4 1 ต่อไปหมดแล้วก็เอา 7 7 0 7 กับ 0 เสร็จแล้วก็ 7 กับ 1 7 1 หมดหรือยัง หมดแล้ว วงเล็บปิด ไหมคะ เสร็จแล้วตัวอย่างที่1นะคะ ทีนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่านะคะ A คูณ B เนี่ยคือคู่อันดับ 0 2 0 4 0 7 1 2 1 4 1 7 แต่ B คูณ A เนี่ยจะเท่ากับคู่อันดับ 2 0 2 1 4 0 4 1 7 0 7 1 นะคะ ซึ่ง A คูณ B แล้วก็ B คูณ A เนี่ยไม่เท่ากันนะคะ ไม่เท่ากันเนาะ A คูณ B ไม่เท่ากับ B คูณ A นะคะ ไฮไลท์ไว้ก่อนนะ ดอกจันไว้เลยว่า A คูณ B นะคะ ไม่เท่ากับ B คูณ A นะคะ นะ ทีนี้เราไปดูตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2บอกว่า กำหนดให้ A เท่ากับเซตของ0นะคะ B เท่ากับเซตของลบ3ลบ5ขอโทษทีลบ3กับ5นะคะ จงหา A คูณ B B คูณ A A คูณ A และ B คูณ B เนาะ มาเรามาดูกัน อันดับแรกเนาะ A คูณ B เท่ากับ A คือ0 0 ก็จะได้0กับลบ3แล้วก็0 5นะคะ A คูณ B หมดแล้วเนาะ ต่อไป B คูณ A นะคะ B คูณ A ก็จะได้เอาฝั่งนี้มาจับลบ3 0 5 0ต่อไป A คูณ A A คูณ A ก็จะได้จับตัวมันเองเลยค่ะ ก็จะ คูณดับ0 0นะคะ แล้วก็ B คูณ B นะคะ ก็เอาตัวมันเองจับตัวมันเองอันแรกจะได้ลบ3ลบ3กับ ลบ3ลบ3กับ5ต่อไปก็เป็น5ลบ3แล้วก็5 5เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ ทีนี้เนี่ยอันนี้คือผลคูณนะคะ ผลคูณก็จะออกมาในรูปคู่อันดับ ทีนี้เนี่ยเราจะนับสมาชิกนะคะ นับจำนวนสมาชิก นะเดี๋ยวดู นี้ก่อนเนาะ สมาชิกของ A นะคะ คือตรงนี้เนาะNA ครูทดไว้ตรงนี้เนาะ NA นะคะเท่ากับ เห็นไหมคะ มี0ตัวเดียวก็คือ1 NB เท่ากับมีลบ3กับ5ก็เท่ากับ2n คือจำนวนสมาชิกนะคะจำนวนสมาชิกของเซต A มี1ตัวจำนวนสมาชิกของเซต B มี2ตัวนะ ทีนี้เนี่ยเรามาดู จำนวนสมาชิกของ ของ A คูณ B นะคะ N A คูณ B ก็คือจำนวนสมาชิกของ A คูณ B ไม่เหมือนกันกับ NA นะ NA ก็คือนับตรงนี้เลยนะคะ แต่ถ้า A คูณ B เราต้องนับจำนวนคู่อันดับจำนวนคู่อันดับนะคะ อย่าง A คูณ B มี 2 คู่อันดับ ก็คือจำนวนสมาชิก 2 ตัวนะคะ N B คูณ A ล่ะ ก็มีกี่ตัว 1 2 นับเป็นคู่อันดับก็ได้ 2 เหมือนกัน N A คูณ A นะคะ ก็ได้เท่ากับ 1 คู่อันดับก็คือ 1 และมาตรงนี้ N B คูณ B ก็ได้เท่ากับ 1 2 3 4 4 ตัว ทีนี้เนี่ยนักเรียนจะเห็นได้ว่านะ A คูณ B นะคะจำนวนสมาชิก A คูณ B มันเท่ากับ 2 นั่นมันเท่ากับว่าจำนวนสมาชิกของ A คูณกับจำนวนสมาชิกของ B นั่นเองก็จะ1คูณ2ใช่ไหมคะอันนี้ก็ B คูณ A B มี2ตัวก็คือ2คูณ A มี1ก็2คูณ1เห็นไหมคะเท่ากับ2A คูณ A A มี1ตัวก็คือ1คูณ1ก็เท่ากับ1นะคะทีนี้เนี่ย N B คูณ B ก็คือสมาชิกของ B คูณ B ก็คือ2คูณ2เท่ากับ4เห็นไหมคะทีนี้เนี่ยอันเนี้ยก็จะหมายรวมถึงจำนวนสมาชิกของเซต A คูณเซต B นะคะหาได้จากการเอาจำนวนสมาชิกของเซตนั้นๆเนี่ยคูณกันนะคะถ้าหา A คูณ B ก็เอาจำนวนสมาชิกของ A คูณกับ B นะคะจะได้จำนวนสมาชิกออกมาเนาะถ้า A คูณ A ก็เอา A คูณ A จำนวนสมาชิก A คูณ A นะคะก็จะได้เหมือนกันเนาะทีนี้ไปดูอันนี้ตัวอย่างที่2เนาะไปดูตัวอย่างที่3กันนะตัวอย่างที่3เนาะตัวอย่างที่3บอกว่า A นะคะคือเซตของ3และ B คือเซตของเซตว่างเซตของเซตว่างนะอันนี้ก็จะได้หา A คูณ B ก่อน A คูณ B อ่ะ A คูณ B เท่ากับ A คือ 3 ก็ 3 B คือเซตว่าง เสร็จแล้ว A คูณ B นะคะ ทีนี้เนี่ยวงเล็บปีกาปิด ทีนี้นักเรียนสังเกตนะ ถ้าเซตว่างเนี่ยอยู่ในปีกาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันคือเซตของเซตว่าง นั่นหมายความว่าเซตว่างเป็นสมาชิกของ B นะคะ นะ เราก็เอาสมาชิกมานับได้ มาคูณกันได้ A คูณ B มาทางนี้แล้วกันเนาะ A คูณ B B คูณ A ล่ะ ก็จะเท่ากับอะไรคะ B ก็คือเซตว่างก็เอาเซตว่างขึ้นก่อน A คือ 3 ก็ได้ 3 นะคะ ต่อไป A คูณ A A คูณ A คูณ A นะคะ ก็จะเท่ากับ A คือ 3 ก็จะได้ 3 3 นั่นเอง โอ้ย ปีกกาไม่สวยเลย เอาใหม่เนาะ ต่อไป B คูณ B นะคะ เท่ากับ คูณกับอะไรคะ เซตว่างกับเซตว่างนั่นเองเนาะ นักเรียนจะสังเกตเห็นจำนวนสมาชิกเนาะ อัน A มี 1 B มี 1 เนาะ เดี๋ยวเขียนตรงนี้แล้วกันเนาะ NA นะคะ เท่ากับ 1 NB ก็ขอโทษNB ก็เท่ากับ 1 เนาะ ฉะนั้น NA คูณ NB ก็จะได้ 1 เนาะ NA คูณ NB ก็จะได้ 1 เห็นไหมคะ ก็จะได้ 1 ทุกตัว ทุกตัวเลยนะคะ จะได้ 1 ทุกตัวเลยเนาะ 1 1 1 1 เห็นไหมคะ 1 ทุกตัวเลย ทีนี้เนี่ย นักเรียนสังเกตนะ ครูบอกแล้วว่าถ้าเซตว่างอยู่ในเซต เห็นไหมคะ อยู่ในปีกาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย อีกทีหนึ่งเนี่ยนะ แสดงว่าเซตว่างเป็นสมาชิกของเซต B แต่ถ้าเซตว่างไม่ได้อยู่ในวงเล็บปีกามาดูตัวอย่างที่ 4 อีก เดี๋ยวมาดูตัวอย่างที่ 4 เนาะ ตัวอย่างที่ 4 เห็นไหมคะ เซต A เท่ากับเซตว่าง เห็นไหมคะ เซตว่างไม่ได้อยู่ในวงเล็บปีกา นั่นหมายความว่า A ไม่มีจำนวนสมาชิกเลยนะคะ นั่นหมายความว่า A ไม่มีจำนวนสมาชิกเลย เลยเป็นเซตว่าง เห็นไหมคะ แต่ถ้าเป็นตัวอย่างที่ 3 เนี่ย เห็นไหมคะ ตัวอย่างที่ 3 เนี่ย เซตว่างอยู่ในวงเล็บปีกา แสดงว่าเซตว่างเป็นสมาชิกนะคะ เซตว่างคือสมาชิกตัวหนึ่งของเซต B นะ แต่ตัวเนี้ย เห็นไหมคะ เซตว่างไม่ได้อยู่ในปีกา นั่นหมายความว่า A ไม่มีสมาชิกเลย เพราะฉะนั้น แต่ว่า B มีสมาชิก 1 2 เอ้ย 1 กับ 4 เนาะ มี 2 ตัว เพราะฉะนั้นเนาะ ในเมื่อเขาไม่มีจำนวนสมาชิก มันก็เลยเกิดคู่อันดับไม่ได้ เพราะฉะนั้น A คูณ B ก็เลยได้เซตว่างนะคะ B คูณ A ก็ได้เซตว่าง เพราะว่ามันไม่มีจำนวนสมาชิกเนาะ และ A คูณ A ก็เท่ากับเซตว่าง แต่ B คูณ B เขามีจำนวนสมาชิกนะคะ ใช่ไหม นี่เขามีจำนวนสมาชิก 1 กับ 4 เพราะฉะนั้น B คูณ B ก็จะได้คู่อันดับ 1 1 1 4 4 1 แล้วก็ 4 4 นะคะเห็นไหมว่า b คูณ b จะมีจำนวนสมาชิกนะคะ b คูณ b จะมีจำนวนสมาชิก 1 2 3 4 นะคะ n b คูณ b เนี่ยจะเท่ากับ 4 จำนวนสมาชิกจะมี 4 ตัวเพราะเห็นไหมคะ เอา2คูณ2นะ เสร็จแล้วนะคะ นี่เรื่องผลคูณคาร์ทีเซียนเนาะ ง่ายๆนะคะ ไม่ยาก เดี๋ยวนักเรียนลองศึกษาแล้วลองทำแบบฝึกหัดดูเนาะ